ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมกายพงษ์เกษมสัตยาประเสริฐนะครับเป็นผู้ประกาศข่าวจากทางไทยรัฐทีวีนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับหน้าที่พิธีกรในงานแถลงข่าววันนี้นะครับในงานแถลงข่าว Automotive Protection Market Announcement ซึ่งเป็นความสำเร็จก้าวสำคัญนะครับของบริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชน ซึ่งต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า เคพีไอ นะครับแล้วก็พันธมิตรสำคัญคือ คิวบีอี Automotive Protection นะครับซึ่งก็จะขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า คิวบีอี นะครับ Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Pongkasem Satyaprasert. I will be an MC for today's event, the Automotive Protection Market Announcement. It's my honor to be here for today, especially for this event, which marks a significant milestone for Krungthai Phanit Insurance Public Company Limited, or KPI, and its key partner, QBE Automotive Protection. ก็ ผมขอไปเชิญคุณสุชาวดีแสงอนงค์นะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชนครับมาพูดงานที่เราจัด
จริงๆต้องบอกว่าก่อนอื่นนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะคะ เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยถือโอกาสเป็นวันแถลงข่าวเป็น press สำหรับการเปิดตัวพันธมิตรทางธุรกิจของเรานะคะ ในโครงการ Automotive Protection นะคะ ถามว่า Automotive Protection คืออะไรอยากเล่าเรื่องง่ายๆ สมมติเวลาเราคุยกันว่ารถชน นะคะ ประกันภัยรถยนต์ดูแล นะคะ ทั้งประเภท 1 2 2บวก3บวกว่ากันไป ลูกค้ารู้จัก พี่ๆสื่อมวลชนรู้จักใช่ไหมคะ แต่เวลารถเสีย ใครดูแลคะ เจ้าของรถดูแล นะคะ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ล่ะค่ะ คือโครงการที่ Insurance KPI กับ QBE ทำร่วมกันนะคะ เพื่อตอบโจทย์หรือความเสี่ยงที่ลูกค้ามีเมื่อรถเสียนะคะ Insurance จะเข้าไปช่วยดูแลนะคะอันนี้เอาหลักคร่าวๆก่อนนะคะ อย่างที่เรียนว่าเรามีpartner ที่ร่วมกันทำ product ประเภทนี้นะคะคือ QBE UK วันนี้ก็เลยถือโอกาส เรียนเชิญผู้บริหารจากสิงคโปร์นะคะเป็น regional เนี่ยเข้ามาพูดคุยอธิบายให้เราพวกเราฟังด้วยนะคะ
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรา Really and your experience, please.
Sawadee krap and good afternoon, everyone. My name is Albert Chow. I'm from QBE Asia's regional headquarters based in Singapore. I'm responsible for the automotive protection business for QBE in Asia. It's a good privilege for me, and I'm really excited to be here today. Thank you so much.
ครับในส่วนของ Mr. Albert Chow เนี่ยนะครับก็คือผมย้ำตำแหน่งครั้งนี้เป็น General Manager เอเชียนะครับซึ่ง base อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับเอาแค่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็คือดูแลเนี่ยนะครับหกประเทศด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของคุณสุชาวดีก่อน We start with her and then ประเด็นเรื่องของประกันภัยขยายความคุ้มครองอะไหล่รถยนต์ Extended Warranty Insurance เนี่ยนะหรือว่าต่อจากนี้จะใช้คำว่าเป็น EWI นะครับเดี๋ยวอยากจะทราบรายละเอียดนะในส่วนนี้นะครับว่า เคพีไอ เนี่ยทำไมถึง มีโครงการ Automotive Protection แล้วก็มองเห็นโอกาสอะไรในการทำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า EWI ตัวนี้ครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า EWI นะคะถามว่า เคพีไอ มองอะไร อยากจะให้ข้อมูลในแง่ของตัวเลขก่อนนะคะในบ้านเราเนี่ยจริงๆมีจำนวนรถนะคะที่ใช้ในเชิงของ consumer การใช้แบบ private use นะคะไม่เกี่ยวกับ commercial use เลยนะคะประมาณ 43 ล้านคัน นะคะในแต่ละปีเนี่ยพี่ๆนักข่าวทราบอยู่แล้วว่าถ้าเราพูดถึงรถป้ายแดงที่ลูกค้าซื้อต่อปีต่อปีนะคะ โดยปกติจะอยู่ประมาณ 800,000 บวกลบนะคะล่าสุดอาจจะอยู่ประมาณสัก 870,000 นะคะนี่คือรถป้ายแดง เวลาลูกค้าซื้อรถป้ายแดงนะคะ จะมีตัว factory warranty เนี่ยมาให้ด้วยถูกไหมคะบางแบรนด์ก็3ปีบางแบรนด์ก็5ปีหลังๆเราเริ่มเห็นบ้าง8ปีแต่เล็กน้อยในบางแบรนด์เท่านั้นนะคะถามว่าเมื่อใดก็ตามที่รถเสียในช่วง3ปี5ปีหรือในช่วงแสนกิโลแรก 200,000 กิโลแรกเนี่ยใครดูแล นะคะก็คือ factory ดูแล dealer ดูแล แต่ถามว่าเมื่อลูกค้าใช้มาจนครบแล้วล่ะคะ3ปี5ปีกำลังดีเลยค่ะแล้วถ้าเสียหลังจากนั้นใครดูแล ลูกค้าดูแลตัวเอง นะคะอันนี้คือในมุมป้ายแดงก่อนนะคะ ตลาดบ้านเราถ้ามองในมุม second hand ค่ะนะคะรถมือสองบ้านเราใช้รถมือสองเยอะมากนะคะ รถหมุนเวียนต่อปีเนี่ย at least ต้องมี 1.5 ล้านคันแล้วแต่ปีนะคะ business โตเยอะ ก็มากขึ้นนะคะ let's say 1.5 ล้านคันเนี่ย รถมือสอง เมื่อซื้อไม่มีการการันตีอะไรนะคะ ซื้อไปก็บริหารความเสี่ยงด้วยตัวเองอันนี้คือลูกค้านะคะมองยังไงถ้าต่อไปนี้ซื้อรถมือสอง มีประกันภัยตัวนี้ดูแลเมื่อ รถเสีย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองถามว่าเรามอง EWI ยังไงเรามองว่าตลาดเนี่ยมันอยู่มากมาย นะคะในมุมของความเสี่ยงลูกค้าลูกค้าก็หาตรงนี้เพื่อ protect ความ ค่าใช้จ่ายที่ไม่พึงจะต้องเกิดเช่นกันนะคะอันนี้คือที่มาที่ไปในแง่ของตัวเลขก่อน
นะฮะคือเรามองเห็นโอกาสในส่วนตรงนี้ด้วย
หนึ่งโอกาสกับสองจริงๆคือเป็นความเสี่ยงของ consumer ที่เป็น
อืม
ทุกคนเวลาบอกว่า factory หมดอายุอะค่ะทุกคนลุ้นหมด นะคะหรือตอนซื้อรถมือสองก็ต้องเลือกเต็นท์รถที่ดี นะคะหรือ dealer ที่การันตีมือสอง นะคะอันนั้นคือในมุมของ ความเสี่ยงลูกค้า
ครับ
นะคะคราวนี้มาในมุมของตลาดบ้านเราเองเนี่ยนะคะเป็นตลาดที่กู้เงินซื้อรถเยอะ ไม่ได้ซื้อเงินสด 70 75% 80% แล้วแต่จังหวะเนี่ยคือกู้เงินทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นป้ายแดงหรือมือสองนะคะเพราะฉะนั้น stakeholder ที่เกี่ยวข้องในธุรกิจนี้มีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแบงก์ที่ทำ leasing นะคะก็มากมาย non bank นะคะ dealer เองก็ทำนอกจากขายป้ายแดงแล้ว มือสองก็ทำด้วยทำ trade ด้วยนะคะเต็นท์รถมีเป็นหมื่น นะคะเพราะฉะนั้น space ตรงนี้เกี่ยวข้องมากมายที่สามารถที่จะดูแลปิดความเสี่ยงให้ลูกค้าได้ด้วย นะคะอันนี้คือกลุ่ม
ครับ
safe เพราะฉะนั้นโดยหลักเนี่ยก็คือมองว่าความเสี่ยงมีเราไปช่วยปิด
ครับ
นะคะ
ครับทีนี้จุดเริ่มต้นของการเป็น partner นะครับกับทาง QBE Automotive Protection เนี่ยนะทำไมถึงเริ่มต้นมายังไง
จริงๆต้องบอกว่าพอเรามองว่าตรงนี้เป็นจุดที่มี gap ที่ยังดูแลลูกค้าได้ไม่มากพอใช่ไหมคะแน่นอนเราหาผู้รู้ นะคะเราหา specialist ผู้ที่มีประสบการณ์ global worldwide นะคะทำมานานเข้ามาในเอเชียแล้วรู้จักตลาดเอเชียรู้จัก คนทาง QBE เนี่ยนะคะเขาดีลทั้งกับผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดจะแบรนด์เอเชียแบรนด์ยุโรปนะคะดีลกับ dealer deal กับ distributor หรือ even deal กับ financial ที่ให้การสนับสนุนเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นเรามองว่าหนึ่งเนี่ยเขามีประสบการณ์แน่นอนทั้ง globally regional และ local นะคะสองเนี่ย financial เขานะคะด้วย rating agency เนี่ยนะคะ by AM Best เขา A stable S&P เขา A บวก stable เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเลือกคือเราเลือกผู้ที่รู้ในเรื่องเหล่านี้และ financial very strong แต่ในรายละเอียดของ QBE เดี๋ยวพี่คงขออนุญาตให้ทาง Mr. Albert ช่วยอธิบายความมากขึ้นนะคะในแง่ของประสบการณ์
ครับนะ Mr. Albert, could you please tell us about the background of your company?
Yes, thank you very much. QBE, we have been protecting over 8 million vehicles globally since 1997 across 39 markets. While in Asia, we have been in Asia for over 20 years, covering 6 markets. And Thailand is a very important market for us, and we were the first, Thailand was the first market for us in Asia as well. Thank you very much.
โอเคครับทางตัวของคุณมิสเตอร์ชาวเนี่ยนะครับได้บอกว่าทางตัวของบริษัท QBE Automotive Protection เนี่ยนะฮะดูแลเรื่องของ ยานพาหนะนะรถยนต์นะฮะ8 ล้านคันด้วยกันนะฮะใน ระดับโลกนะนี่ผมพูดถึงตัวเลข globally นะฮะคือทั่วโลกนะและที่สำคัญ การทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยเข้าใจว่าเริ่มมาตั้งแต่ตอนปี 2003 และซึ่งปัจจุบันก็คือ 20 กว่าปีแล้วด้วยกันนะครับ ทีนี้ คำถามต่อไปนี่นะครับทุกท่านครับเดี๋ยวผมจะถามต่อเลยเนาะสำหรับทาง คุณชอนะครับ Mr. Shaw, why did QBE Automotive Protection choose to partner with KPI? And more importantly, what did the QBE have confidence in KPI as a company? Please.
Thank you so much for the question. Firstly, KPI is a very stable and solvent company.
That's very important for us. Okay, and moreover, they have a very good relationship with all the distribution channel. That's the second point. And for us, we were interested to find a partner interested in long-term relationship and also being able to align with our company's value in giving customers fair value products. So this reason is why we chose KPI.
<laughs> นะฮะ
And also when we were selecting the partner, it was a natural fit, and we've been working together for 5 years, over 5 years now, successfully, and now they're building very good momentum
อือฮึ
and now launching new product in the market.
โอเค
Thank you.
interesting thank you คือผมถามก็ว่าทำไมถึงทางบริษัทตัวของ QBE นี่นะครับได้เลือกที่จะเป็น partner กับทางตัว KPI นะครับซึ่งด้วยหลากหลายเหตุผลด้วยกันนะครับความไว้วางใจตัวของทาง KPI เองนะครับเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในระดับประเทศอันนี้เราทราบกันดีนะครับแล้วก็ด้วยความสัมพันธ์นะการทำงานด้วยกันที่ดีนะจุดที่เป็นจุดสำคัญที่สุดคือทำงานร่วมกันมาแล้วเนี่ย5 ปีด้วยกันนะคุณสุชาวดีใช่ไหมฮะนะ5 ปีนะฮะซึ่งไม่ใช่เป็นการเพิ่งเริ่มการทำงานร่วมกันนะเป็นครั้งแรกนะฮะทีนี้ในส่วนของ EWI หรือว่า EWI เนี่ยนะครับ ขอลงรายละเอียดสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะความน่าสนใจของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวรบกวนคุณสุชาวดีช่วยบอกพี่ๆสื่อมวลชนหน่อย
จริงๆพออยากจะอธิบายอย่างนี้ค่ะ คิดง่ายๆว่า extended warranty เนี่ยรับผิดชอบเมื่อรถเสีย นะคะ ถามว่า EWI product ตัวนี้ดียังไง นึกง่ายๆว่าผู้ใช้รถเนี่ยนะคะจะห่วงที่สุดคือรถเสียในระบบหรืออะไรที่มันแพง หรืออุปกรณ์ที่มันแพง เวลาเราคิดว่าอะไรแพงคือเครื่องยนต์ นะคะ เครื่องยนต์ value ของรถญี่ปุ่นก็ราคา X นะคะ รถยุโรปก็จะไปราคาหลาย X อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะกลัวที่สุดคือเรื่องเครื่องยนต์นะคะ ถามว่าน่าสนใจอย่างที่บอกค่ะว่าเขา cover สิ่งที่ มันอาจจะสร้างหนี้ให้ลูกค้าได้ เพราะ value การเสียมันเยอะมากนะคะ อย่าง product extended warranty ของเราเนี่ยถามว่าน่าสนใจยังไง เรามีหลายแพ็กเกจมาก นะคะ มีตั้งแต่ bronze silver gold จน platinum ถามว่า cover อะไร นึกถึงภาพรถคันหนึ่งนะคะ เรา cover หลักๆ แพ็กเกจขั้นต่ำสุดเนี่ยนะคะ cover 3 หลัก 3 ตัวละ 3 ระบบนะคะ เครื่องยนต์ เกียร์ นะคะเพลายกตัวอย่าง อันนี้คือพวกก็ที่ราคาสูงหน่อยนะคะ พอเริ่มแพ็คใหญ่ขึ้นจะเป็น silver เป็น gold เป็น platinum ก็ cover ไปตั้งแต่ 3 ระบบจนถึง 13 ระบบ นะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้า fitting ว่าลูกค้าเองเนี่ยมองว่า ลูกค้า อยากให้ cover ถึงระบบไหนบ้างนะคะ อันนี้เป็น selection ที่เลือกได้เลย warranty นะคะ ถามว่าน่าสนใจอะไรอีก extended warranty เนี่ย สามารถปิดความเสี่ยงให้ลูกค้าที่ใช้รถจนถึงอายุ 15 ปีนะคะ หรือใช้ 250,000 กิโล นะคะซื้อได้ 3 ปี ซื้อวันนี้ยังไม่ถึง นะคะ แต่วิ่งอีก 3 ปีได้ ซื้อ 1 ปีได้ 2 ปีได้ 3 ปีได้ แล้วแต่อยากจะซื้อ นะคะ ไม่มีตรวจสภาพรถ นะคะ ทุกอย่างเข้า dealer หมด ของแท้แน่นอนเวลาเปลี่ยนอะไหล่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าไปปั๊บ Extended Warranty ดูแลท่านไม่ต้อง จ่ายก่อนแล้วมาเรียก เป็นเหมือนประกันรถยนต์ นะคะ no reimbursement นะคะ แล้วก็ roadside assistance ดูแลหมด เพราะของพวกนี้มันเคลื่อนที่ไม่ได้ มันต้องยกอย่างเดียว ถ้าเป็นการเสียหนักนะคะ เพราะได้เรียนไปแล้วว่าเรามี variety of package เพื่อฟิตกับลูกค้า เพื่อตอบสนองกับลูกค้านะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็มีตั้งแต่หลังจากป้ายแดงรถยุโรปจนใช้มา 15 ปีอย่างนี้ก็มีนะคะ เลยขอตอบกว้างๆประมาณนี้
ครับแล้วคือถ้าจะมองให้ครบทุกมิติเนี่ยนะฮะมีในส่วนไหนที่ EWI เนี่ยไม่ได้คุ้มครองหรือว่าไม่ครอบคลุมอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อันนี้ต้องพูดไปสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะ อย่างรถที่ถูกดัดแปลงมาเนี่ยนะคะ ชิ้นส่วนอะไหล่ที่ดัดแปลงนี้เราจะไม่ cover นะคะ ยางเราไม่ได้ cover นะคะ วัสดุสิ้นเปลือง เราจะไม่ได้ cover นะคะ จริงๆในมุมลูกค้าต้องพูดอย่างนี้ก่อน การที่ลูกค้าตัดสินใจใช้รถ นะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่อง maintenance ลูกค้าโอเค ถูกไหมคะ แต่ถ้ารถเสียเนี่ยมันไม่ใช่แหละ นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านั้นค่าใช้จ่ายใหญ่ๆโอนมาให้ insurance insurance พร้อมดูแลนะคะ อธิบายประมาณนี้ค่ะ
ครับนะครับคำถามต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะถามทางคุณอัลเบิร์ตชาวเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ในการทำตลาด EWI หรือ EWI เนี่ยนะครับเพราะว่าแน่นอนนะฮะในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยนะครับประสบการณ์ต่างๆ ก็อาจจะต่างกันนะครับจะให้ทางคุณชาวนั้นได้อธิบายว่า ความน่าสนใจและความท้าทายของมันเนี่ยคืออะไรนะฮะ The next question is yours. I would like to ask you about your experience in making EWI products that the QBE has the many experiences in many countries and compared to market in Thailand, how is the interesting and challenging is it for you?
Yes, that's a very interesting question. I think firstly, I would like to address the similarities between the markets. We have been addressing the market through traditional channels, through the OEMs, the automotive dealer groups, new and used car dealer groups. So these are the traditional way of addressing the customers in the region, where there are some interesting differences. For example, in Vietnam, we've just started to engage with the online channel, right? And also in Thailand, of course, leveraging on the strength with our partnership with the banks and selling the EW products through the banks. And now we have successfully done that for many years, and we are expanding this to the GAP product as well. So we're really looking forward for this launch and build on something good. It is the first in Asia for us, for GAP, and it will be a very good example, and we would like to replicate that in other markets in Asia as well.
Thank you. Thank you so much. I will translate. คือที่ผมถามไปเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ในการทำ EWI products นะครับในตัวของคุณชาวเองเนี่ย บอกว่าความเหมือนกันเนาะ similarity ความเหมือนกันในการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยคือต้องมีการดีลมีการคุยกับทาง เขาเรียกว่า OEM ใช่ไหมฮะทางแบรนด์รถต่างๆนะครับจะต้องสอบถามคุณชาวดีด้วยว่า <laughs> นะครับเผื่อว่าไม่ได้อยู่ในธุรกิจส่วนนี้แต่ว่า สิ่งที่มีความแตกต่างกันบ้างมีความท้าทายบ้างอย่างเมื่อสักครู่นี้พูดถึงตลาดในประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับ เริ่มต้นในการคุยนะครับทางเวียดนามเนี่ย คือทางเขาเน้นทางช่องทางออนไลน์ แต่ว่าเขามาโฟกัสในตลาดในประเทศไทยเนี่ยนะคือมีความเข้มแข็งในส่วนของแบงก์นะในส่วนของสถาบันการเงินนะครับสถาบันบริษัทประกันภัยอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดแข็งมากๆนะครับในประเทศไทย และเขาก็มองว่าเขาจะใช้โมเดลในส่วนนี้นะฮะในการ สร้างพันธมิตรเนี่ยนะครับกับทางสถาบันการเงินบริษัทประกันภัยต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นต้นแบบในการใช้กับประเทศอื่นใน region ภายในเอเชียนี้ด้วยนะครับนี่เป็นความตั้งใจของทางคุณชาวนะครับประมาณนี้เนาะเสริมนิดนึงไหมครับ
เดี๋ยวพี่เสริมเพิ่มนิดนึงนะคะอย่างที่เราคุยกันเราทราบนะคะว่าลูกค้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยบ้านเราเนี่ยใช้กู้เงินผ่านสถาบันการเงินอย่างที่เรียนนะคะ70-75
ครับผม
เลยต้องบอกว่าในตลาดต่างประเทศที่คุณชาวดูแลเนี่ยก็จะมีตลาดที่เหมือนบ้านเรา คือไม่ได้ซื้อรถเงินสด นะคะแต่ผ่านการกู้เช่าซื้อสินเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง QBE ก็นำ model นะคะที่เคยทำผ่านสถาบันการเงินเนี่ยมาดูแลลูกค้าผ่านสถาบันการเงินในเมืองไทยก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะจึงเป็นที่มาที่ไปที่เมื่อสักครู่ที่เราคุยกันว่าเราดีลกันมา 5 ปี เราเป็น partner มา 5 ปี แต่ในช่วง 5 ปีเราต้องผลิต products เราต้อง approve products นะคะพอทำเสร็จปั๊บก็โควิดพอดีเลยค่ะ เลยเป็นที่มาที่ไปต่อว่าทำไมถึงไม่ได้เปิดตัวนะคะจังหวะนี้เมื่อผ่านพ้นโควิด แต่อย่างไรก็ตามในช่วงโควิดเนี่ยเราก็มีพัฒนาการในแง่ทำงานร่วมกันดูแลลูกค้ามาโดยตลอดมีอัตราการโตมาโดยตลอด even โควิดนะคะ อันนี้ต้องเรียน ถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่ค่อยได้ใช้รถ แต่ลูกค้าก็ซื้อเรื่องเหล่านี้เพื่อความไม่สบายใจ เพื่อความสบายใจนะคะ เพราะรถยิ่งจอดไม่ได้ใช้ อยู่ในวโนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเลยบอกว่า even ผ่านพ้นช่วงนั้นมาในช่วงนั้น ธุรกิจเหล่านี้ก็โต ลูกค้าก็ยังมีความต้องการเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะ นี่คือที่มาที่ไปในช่วงการ preparing go launch จนเป็นวันนี้ วันนี้เราดูแลร่วมกันกับลูกค้าเนี่ยนะคะ ปีละ 60,000 70,000 80,000 รายเนี่ยนะคะ ก็ผ่านสถาบันการเงินชั้นนำนะคะ แต่ต้องเรียนว่าถ้าเวลาเราพูดว่า extended warranty insurance เนี่ยลูกค้าโดยส่วนใหญ่ยังไม่รู้จัก อาจจะรู้จักผ่านแค่บาง distribution เท่านั้นคือสถาบันการเงิน นะคะ แต่จาก distribution อื่นๆเนี่ยจะยังไม่ได้ introduce เลย นะคะ อันนี้เลยขออนุญาตเรียนเสริมเพิ่มเติม
ซึ่งโมเดลดังกล่าวนี่ถือว่าน่าสนใจและก็จะเป็นต้นแบบอย่างที่บอกไปนะในการไปใช้กับทางประเทศอื่นด้วยนะครับทีนี้เมื่อกี้บอกว่าในช่วงโควิดเองเนี่ยนะก็ผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากพอสมควรแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็มีการต่อสู้ฝ่าฟันมาแล้วก็เติบโตขึ้นมาเนี่ยเรามองในช่วงหลังนี้ยังไงบ้างครับ post covid
คือ ธุรกิจนี้จริงๆต้องโตตามการใช้รถการซื้อการขายการเปลี่ยนมือรถ นะคะ ในช่วงโควิดเนี่ย ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยได้ซื้อรถมากนักถูกไหมคะ ก็ต้อง control expense นะคะ และเป็นจังหวะที่ทุกคนก็มี EV เข้ามาอีก พอมี EV ก็นั่งดูว่าจะซื้อป้ายแดง EV ดีไหม ราคา EV ดีดีถูกไหมคะ จะซื้อมือสอง รถธรรมดาเหรอ ใช่ไหมคะ แต่พอเวลาผ่านมาตอนนี้ลองดูสิคะ คนจะกลับในช่วงนี้นะคะ คนจะรู้สึกว่ากลับมาดูรถ non EV ก่อนดีกว่า หรือมาดูไฮบริดก่อนดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นตลาดมือสองเริ่มกลับแล้วนะคะ ราคารถปกติที่ไม่ใช่ EV ที่เราใช้กันอยู่เริ่มกลับแล้วเริ่มมีความนิ่งนะคะ ในต่างประเทศราคามือสองขึ้นแล้วด้วยที่ไม่ใช่ EV นะคะ คราวนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นพี่กำลังจะตอบว่าในมุมของ demand ลูกค้ามาแล้ว นะคะ แต่ในมุมของ financial ผู้กู้จะได้ยินมาตลอดว่า leasing ตอนนี้ก็จะ watch out นิดนึงว่า NPL มันขึ้นไหม อันนี้เป็นจังหวะที่เขา reset เพื่อ control credit risk ของเราของทาง leasing
ครับ
นะคะ แต่เทรนด์มาชัดเจนว่าปลายปีนี้ต้นปีอีก 2 ปีข้างหน้า leasing มาแน่นอน การปล่อยเริ่มกลับนะคะ หลังจากที่เขาปรับเปลี่ยนอะไรเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราเชื่อในฐานะ partner ร่วมกัน เราเชื่อว่า demand ของลูกค้าสูงขึ้น เราจะร่วมกันตอบสนอง demand ของลูกค้าเพื่อปิด gap ค่ะ
ครับทีนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะฮะนอกจากตัวของ EWI เนาะเรามีการ มองช่องทางผลิตภัณฑ์อื่นๆไหมฮะในการรองรับ demand ของลูกค้าที่กำลังจะโตขึ้นในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย
เมื่อสักครู่เนี่ยทางคุณโจได้แตะนิดนึงนะคะ คือเรามีการทำ second product นะคะที่เราเรียกว่า financial gap นะคะ insurance เนี่ยซึ่งเรา ready to launch เนี่ยนะคะในไตรมาส 3นะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง preparation ก็จริงๆ ready นะคะ ถามว่า financial gap เนี่ยตอบโจทย์ใคร นะทุกวันนี้ลูกค้ากู้เงินซื้อรถทำประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่ง นะคะ มูลค่าหรือ sum insured ของ sum insured ประเภทหนึ่งเนี่ยยังไงทำให้เต็ม 100% ของ market value ถูกไหมคะ โดยหลักจะทำอยู่ประมาณ 80% ของ market value คือที่เขาซื้อมา เพราะฉะนั้นเนี่ย if total loss หรือ something going wrong เนี่ยนะคะ จะไปปิด finance สมมติเกิด something wrong เนาะ insurance ประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่งปิด แต่ปิดได้เฉพาะ up to sum insured มันยังมี gap ของมูลหนี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะไปปิด gap และนึกสภาพนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนี้อาจจะ control expense เนาะพอรถเริ่มเก่าก็เปลี่ยนจากประเภทหนึ่งไปเป็น plus แล้วแถม plus เนี่ยทำอยู่ประมาณทุนแสนเดียวค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น gap ตรงนั้นเนี่ยมีอีกมากมาย นะคะเพราะฉะนั้นเรามองว่า product ที่2เนี่ยนะคะหนึ่งจะเป็นตัวปิด gap หรือหนี้สินที่ไม่ควรจะต้องมีนะคะของลูกค้าในกรณีที่เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วยอดของหนี้มันสูงกว่า sum insured ที่ทำประกันภัย นะคะสองในแง่ของ financial ด้วยที่ปล่อยเงินนะคะ เขาก็ไม่ต้องการให้มันมี gap หรอกค่ะเพราะก็ต้องไป โทรถามลูกค้าถูกไหมคะอย่างนั้นเอา insurance ปิด gap ให้ financial ดีกว่าเพราะฉะนั้นมันจะ serve สอง gap คือ gap ของลูกค้าแล้วก็ช่วยสร้าง confidence ให้กับ financial ที่ปล่อยเงินกู้ด้วยนะคะอันนี้คือ product ที่2ที่เราเนี่ยทำร่วมกันจนเนี่ยค่ะกำลังจะ launch เนี่ยค่ะในช่วงไตรมาส
กำลังจะ
3
ไตรมาส 3ของปี นี้
Ready to sell ค่ะขอ preparing business plan ก่อนนะคะ
ครับนะครับเดี๋ยวจะถามทางคุณชาวบ้างนะครับว่าคุณชาวนั้นมีความคาดหวังอย่างไรนะเกี่ยวกับตัวของ financial gap นะ I will ask you about the financial gap. What do you expect นะ for example, for this financial gap, the growth or the response from the Thai markets?
Yes, we believe that this financial gap product will grow over time when the Thai customers start to understand and also appreciate the benefits of the financial gap product in protecting them financially in an event of a total loss. They will be in a better position to be able to pay financially. I think that's the very important point. Thank you.
Thank you. คือคุณชาวเนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของตัว financial gap เนี่ยนะครับก็เชื่อว่านะครับว่ามันจะโตขึ้นนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับในตลาดประเทศไทย เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีเมื่อสักครู่นี้คุณสุชาวดีก็ได้บอกนะมันบางทีเกิดเหตุการณ์ที่ unexpected นะฮะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับมันจะช่วยในส่วนนี้เนาะนะครับประกันความเสี่ยงนะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ในประเทศไทยเรามีประเด็นเรื่องของ NPL แนวหนี้เสียเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวในตัว financial gap เนี่ยมันจะไปช่วยที่จะอุดรูรั่วนะฮะในส่วนนี้นะครับนะแล้วก็ลดในส่วนของหนี้เสียนะครับ คือไอ้ตัวของเนื้อหาสาระเนี่ยนะครับที่เราคุยกันในรายละเอียดเนี่ยคืออาจจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราได้เห็นทาง KPI แล้วก็ QBE Automotive Protection เนี่ยนะครับได้คุยกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ